สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Novio นะครับ สถานที่จัดงานแต่งแห่งใหม่ย่านพระรามห้านะครับ ที่แห่งนี้สามารถจุคนได้มากถึง ห้าร้อย คนเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญเรายังได้มีโอกาสเข้ามาติดตั้งงานผ้าม่านและกระเบื้อง SPC อีกด้วย ผลงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ นี่คือโซนด้านในนะครับ โซนด้านในนี้เป็นห้องจัดเลี้ยงนะครับ ที่รองรับแขกได้มากถึง ห้าร้อย คนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนผ้าม่านนะครับ เลือกใช้เป็นม่านจีบนะครับ ผ้าเป็นเนื้อดิมเอา มีแสงเข้ามาบ้างเพื่อให้ห้องดูไม่อึดอัดนะครับ สีที่เลือกใช้เป็นสีอ่อนนะครับ เพื่อห้องเรียบหรูดูดีมีสไตล์โซนนี้นะครับก็เป็นโซนลงทะเบียน และมุมถ่ายรูปคู่กับบ่าวสาวนะครับผ้าม่านจุดนี้นะครับ เลือกใช้เป็นโทนอ่อนนะครับ คุมโทนเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะครับ ให้เข้ากับธีมงานของคู่บ่าวสาวคู่ต่างๆด้วยครับเข้ามาแล้วนะครับสำหรับห้องแต่งตัวบ่าวสาวนะครับ ชั้นบนทั้งหมดนี้นะครับ เราเลือกใช้เป็น SPC นะครับ โทนสีอ่อนเพื่อให้ห้องดูกว้างสบายตาครับสำหรับ SPC ที่ปูด้านบนนะครับ เป็นลายปูตรง เรามีอีกหนึ่งห้องเป็น SPC ปูลายก้างปลานะครับ นั่นก็คือโซนคาเฟ่นั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เรามาอยู่ที่โซนคาเฟ่กันแล้วนะครับ โซนคาเฟ่นี้ตกแต่งเป็นสไตล์มูจิมูจินะครับ เราจึงเลือกใช้กระเบื้อง SPC ลายก้างปลาเพื่อเพิ่มความทันสมัยและทำให้คาเฟ่ดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับ โซนคาเฟ่นี้นะครับก็พยายามเน้นให้มันโปร่งโล่งสบายตานะครับ ม่านม้วนที่เลือกใช้นะครับ ใช้เป็นผ้าซันสกรีนแสงเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มองออกไปไม่อึดอัดเพราะยังเห็นวิวอยู่นะครับ แล้วก็ช่วยลดความร้อนได้ดีอีกด้วยครับสำหรับห้องนี้นะครับก็เป็นห้องทำพิธีงานเช้านะครับ โซนด้านหลังนี้นะครับก็เป็นโซนที่ทำพิธีสงฆ์นะครับ และในห้องเดียวกันนี้เองนะครับ ก็เป็นเวทีจัดงานเช้านะครับ แล้วก็มีมุมให้บ่าวสาวรดน้ำสังข์ด้วยนะครับ และนี่ก็คือผลงานทั้งหมดของ THAIMEGA นะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจให้เราออกแบบ และวัดพื้นที่หน้างาน ประเมินราคาก่อนได้นะครับ เรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญคอยให้บริการลูกค้าทุกท่านอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ เราพร้อมดูแลเต็มที่เลยครับ